จิ๊บอย่าเพิ่งไป
โอ๊ยนี่โน นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
หนูทำอะไรผิดไปอ่ะทำไมต้องทิ้งหนูไปด้วยอ่ะ
ก็ผิดที่หน้านุไง มันขี้เหร่เวลาจิ๊บเดินควงแขนนุไปไหนอะจิ๊บก็อายคนอื่นเขานุไปทำหน้าตาตัวเองให้มันดูดีเท่าไอซ์ก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
จิ๊บจิ๊บอย่าเพิ่งไป
มึงเลิกยุ่งกับจิ๊บได้แล้วนะ ตอนนี้จิ๊บเขาเป็นแฟนกูละ กูเตือนมึงแล้วนะไอ้นุ๊ก ถ้าขืนมึงยังยุ่งอีกนะลองอย่าเจ็บตัว มึงเลิกมาทำให้พวกกูรำคาญใจได้เว้ย
ใช่ แค่นี้มันกระจอกจริงๆเลยอะ ฉันน่ะไม่น่าเสียเวลาในชีวิตไปคบกับผู้ชายเฮงซวยแบบนี้เลยอะ นี่ เราเลิกกันแล้วอะเราจบกันแล้วอะต่อไปนี้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกเข้าใจไหม
แต่จิ๊บ แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอ่ะ
นี่ยังจะต้องให้พูดอีกเหรอฮะนี่โตเป็นควายจนป่านนี้แล้วยังไม่เข้าใจที่ฉันพูดอีกเหรอ
เราสัญญากันว่าเราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
โอ้โห นี่ ฝันไปหรือเปล่าคะพ่อคุณ หน้าอย่างนุเนี่ยนะจะมาแต่งงานกับจิ๊บ นุดูสารรูปตัวเองด้วย ฮะเคยส่องกระจกมองหน้าตัวเองบ้างไหมนุ ตัวเองไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
แล้ว หนูทำอะไรผิดไปอ่ะทำไมต้องทิ้งหนูไปด้วยอ่ะ
ก็ผิดที่หน้านุไงมันขี้เหร่เวลาจิ๊บเดินควงแขนนุไปไหนอะจิ๊บก็อายคนอื่นเขาแล้วยิ่งพานุไปเจอเพื่อนอะจิ๊บก็อายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วอะคบกับนุมันมีแต่ทำให้จิ๊บอายจิ๊บเสียชื่อเสียง สู้ไอก็ไม่ได้ ดูไอสิทั้งหน้าตาก็ดีหล่อแถมหุ่นก็แซ่บด้วยอะ นุนี่สู้ไอไม่ได้เลยสักอย่างแล้วทำไมจิ๊บจะต้องคบกับนุด้วยฮะ ต่อไปเนี้ยอย่ามาตามจองล้างจองผลาญฉันอยู่ได้ไหมฮะมันน่าเบื่อนุ ฉันก็เข้าใจนะว่าฉันสวยอะ แต่นุก็ต้องเข้าใจอะว่าคนสวยอย่างฉันอะมันก็เลือกได้แล้วฉันก็เลือกที่จะคบกับไอซ์ ออกไปให้พ้นหน้าฉันเลยนะนุต่อไปนี้อย่ามาให้เห็นหน้าอีกรำคาญ ไปกันเถอะค่ะไอซ์
จิ๊บอย่าเพิ่งทิ้งหนูไป
โอ๊ยนี่นุ นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ นุไปทำหน้าตาตัวเองให้มันดูดีเท่าไอซ์ก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
โอ้รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวจะยิ่งพูดจะยิ่งเจ็บเอา
เขาเหรอคะ
<laughs> กูนี่แหละ
ที่รัก
เฮ้ยนุ อ้าวอาจมาเมื่อไหร่วะ
กูเพิ่งมาถึงนี่แหละมึงเป็นไรวะหน้าเศร้าเลย จะชวนมึงไปกินข้าวเนี่ยไปกินข้าวดีกว่าปะ
มึงไปเถอะกูกินข้าวไม่ลงว่ะ
เอ้าเป็นไรวะกินข้าวไม่ลง
วันนี้กูไปเจอจิ๊บมาดิ มึงรู้ไหมจิ๊บมันคบอยู่กับใคร
จิ๊บ จิ๊บแฟนเก่าที่เพิ่งทิ้งมึงไปนะ เอ้าแล้วมันคบกับใครวะ
มันคบอยู่กับไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้
คนใกล้ตัวเพื่อนกันแท้ๆ แม่งทำไมทำกันได้แบบนี้วะ
เฮ้ยเออทำไมมันทำแบบนี้วะ
นั่นน่ะดิ นี่มันยังด่ากูอีกนะ ยังบอกกูอีกว่า กูกับจิ๊บเลิกกันไปแล้ว มันก็มีสิทธิ์ดิวะ ดูมันพูดดิ
เออมันทำน่าเกลียดจริงวะ แล้ว นี่มึงเป็นไงบ้างวะ
กูยังไม่โอเควะ
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวกูไปคุยกับมันเอง
มึงจะคุยอะไรกับมันวะ
เอานะเดี๋ยวเป็นหน้าที่กู
อยากได้อันนี้จังเลยอะค่ะ
ไอ้ไอ้
ไอ้อัดอะไรของมึงเนี่ยมาแล้วทำเสียงดงเสียงดังตกอกตกใจหมด
มึงไม่ต้องมาทำเป็นตกใจหรอกทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
อะไรของมึงอีกเนี่ยกูเป็นคนยังไง
เดี๋ยวมึงกับกูอะมีเรื่องต้องคุยกัน ไอ้โน่
อ้าวอัด เอา ไอ้ นี่มึงพามันมาทำไมเนี่ย
เอามึง จัดการเลยคุยกับมันให้รู้เรื่อง
คุย จะให้กูคุยอะไรกับมันอีกนี่มันทำกับกูขนาดนี้เลยนะ
ไอ้นุ มึงใจเย็นก่อนมึงฟังกูพูดก่อน
เออมึงฟังมันก่อน
อืม
นี่อะไร เงินปิดปากกูเหรอ กูไม่รับคำขอโทษจากมึง
ไอ้นุ แต่นี่มันเงินมึงนะเว้ย
ไอ้ไอ้
อ้าวเฮ้ยแอดมึงมาพอดีเลยกูกำลังจะโทรหามึงอยู่เลยนั่งก่อนเลยมึงอะ
มึงจะมาโทรหากูอะไรมึงอย่ามาทำมันไม่รู้เรื่องนะมึงไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกเนี่ย
ไปก่อเรื่องอะไรของมึงวะมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
มึงอย่ามาทำมันไม่รู้มึงไปเอาแฟนไอ้นุมาเป็นแฟนมึงแล้วมึงยังจะมามีหน้าทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกเหรอฮะมึงรู้ไหมว่าไอ้นุตอนนี้มันเศร้าใจขนาดไหนทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะฮะ
โหยอัดเรื่องนั้นอะเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมึงมาช่วยกูก่อนมีเรื่องให้ช่วย
ช่วยอะไรมึงจะมาให้กูช่วยอะไรอีกมึงไปก่อเรื่องไว้ยังจะดันมาให้กูช่วยอีกเนี่ยนะ
ก็เนี่ยกูกำลังช่วยไอ้นุมันอยู่
ช่วยอะไรมึงเพิ่งไปแย่งแฟนมันมามึงจะมาบอกอะไรมาช่วยมัน
ก็เนี่ยกูช่วยมันอยู่มึงรู้ไหมเนี่ยจิ๊บอะแฟนเก่ามันอะมันคอยหลอกเงินคนอื่นเขามาตั้งหลายคนแล้วนี่กูไปรู้มาเนี่ย แล้วพอกูไปเตือนมันนะไอ้นุ้มก็ด่ากูมันหลงรักเขาจนหัวปักหัวปั๊มแล้วโงหัวไม่ขึ้นแล้วคอยเอาแต่ด่ากูว่ามึงเนี่ยอคติมึงนู่นนี่นั่นโดนด่ามาเยอะเลย
แล้ว แล้วมันมาเป็นแฟนมึงได้ไงวะ
นี่ไงกูดูท่าแล้วมันไม่ยอมเลิกแน่ๆไอ้นุอ่ะกูเลยหาวิธีเข้าไปคุยกับไอ้จิ๊บแล้วคอยตามจีบมันแล้วก็บอกไอ้นุมันติดตังค์คนอื่นนู่นนี่นั่นนะแล้วกูก็ทำเป็นเหมือนกูมีตังค์ไง กูก็เลยเข้าไปปุ๊บทีนี้ผู้หญิงก็เริ่มโอเคละพออ่อยแล้วติดปุ๊บเนี่ย กูรู้เลยวิธีที่จะทำให้มันเลิกกัน กูเลยต้องทำแบบนี้ไง
แล้ว เกิดเรื่องนี้แล้วมึงจะทำไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวกูจะหาทางเอาเงินคืนไอ้นุให้ได้ เดี๋ยวมึงทำตามแผนกู
ยังไงวะ ไอ้ไอ้
ไอ้อัดอะไรของมึงเนี่ยมาแล้วทำเสียงดงเสียงดังตกอกตกใจหมด
มึงไม่ต้องมาทำเป็นตกใจหรอกทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
อะไรของมึงอีกเนี่ยกูเป็นคนยังไง
เดี๋ยวมึงกับกูอะมีเรื่องต้องคุยกัน
ก็คุยมาดิมีอะไรมึงก็คุยมา
คุยตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละทำไมวะกูกับจิ๊บคุยกันได้ทุกเรื่อง
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ พอดีเจ้าไอ้อะ มันไปลงทุนกับเพื่อนพี่ไว้ แล้วมันก็ชวนพี่ไปลงทุนด้วย ทีนี้ไอ้ที่ลงทุนไว้อะ มันดันได้กำไรเยอะเลยอะดินี่ได้เงินกลับมากันมหาศาลเลยนะ แล้วรอบเนี้ย เพื่อนพี่อะกำลังจะเปิดลงทุนอีกรอบ ไอ้นี่มันดันหายหัวเนี่ยก็เลยต้องมาแจ้งข่าวมันเนี่ยเพราะรอบเนี้ย น่าจะได้เยอะกว่าเดิม
ได้เท่าไหร่เหรอคะ
สิบเท่าของเงินลงทุน
สิบเท่า
บัญชีเดิมนะ
อ่ะแล้วรอบนี้มันจะลงเท่าไหร่อ่ะ
กูโอนไปละ ห้าแสน รอบนี้ไม่น่าจะเกินสิบวันก็คงจะได้สักห้าล้านนะนะ
อืม ได้ละ
ฉันขอลงด้วยได้ไหมคะ
เออ เนี่ยพอดีเขาไม่ให้คนนอกลงด้วยอ่ะจ้ะ
ที่รักอยากจะลงทุนด้วยใช่ไหม งั้นเอาเป็นว่าเราลงทุนคนละครึ่งไหม รอบนี้ผมลงไปห้าแสนก็คนละสองแสนห้าที่รักก็ได้สองล้านห้าไง
แต่ที่รักคะ คุณน่ะได้เงินมาเยอะแล้วอ่ะ ฉันขอลงสักสามแสนเลยได้ไหมคะ นะ
สามแสนเลยเหรอ สามแสนก็จะเยอะกว่าผมนะ
นะคะ เดี๋ยวฉันน่ะโอนเงินให้คุณเลย
อืม ได้ได้ถ้าอย่างนั้นผมก็ให้คุณแล้วกันถือว่าเป็นที่รักแล้วเนี่ยไม่งั้นผมไม่ให้คุณเยอะกว่าหรอก
งั้น โอนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราจะรวยไปด้วยกันนะ นะไอ้อัด
เออ
เฮ้ยนุ กูต้องขอโทษมึงด้วยนะเว้ยที่กูทำให้มึงเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้มึงรู้สึกไม่ดีมาตั้งนาน แต่กูคิดแล้วว่าถ้ากูไม่ทำแบบนี้ กูไม่รู้เมื่อไหร่มึงจะตาสว่างได้สักที
กูต่างหากอะ ที่ต้องขอโทษพวกมึงสองคน พวกมึงสองคนอะต้องมาลำบากเพราะกู ก็ทำให้พวกมึงเป็นห่วงกันอีก
เอาละเพื่อนเพื่อนกันไม่ต้องอติ ทีนี้มึงก็คงเข้าใจเพื่อนมึงดีมากขึ้นแล้วเนาะ จริงๆเราก็คบกันมาตั้งนานนะมึงก็น่าจะรู้นะว่าไอ้ไอซ์มันไม่ใช่คนแบบนี้หรอก แต่ว่าแหละจริงๆก็อยากจะให้คุยกันก่อนถามตรงๆว่าจริงๆเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ไม่อยากให้มาทะเลาะกัน เพราะเราก็รู้จักกันมานานแล้วยังไงผู้หญิงมันก็เพิ่งเข้ามาในชีวิตเราแต่เราอยู่กันมานานแล้วนะเว้ย
แต่มันก็น่าคิดว่ามึง ก็ กูเล่นหลอกมึงซะเนียนขนาดนั้นอ่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มึงจะโกรธกูอ่ะมันก็ไม่แปลกใจหรอก แต่วันนี้มึงเข้าใจกูแล้วก็ดีแล้วเว้ย
ตอนเล่นหลอกเขานี่มึงคิดจริงโห
คิดอะไรเราเอาเงินคืนเพื่อนเนี่ย โอ้
มันก็เหมือน รอบหน้ามึงก็เลือกแฟนดีๆแล้วกันเอามาให้พวกกูดูกันก่อนก็ได้เนาะพวกกูพูดอะไรมึงก็เชื่อหน่อยแล้วกัน นะแต่รอบนี้มันเข้าใจมันก็ดีแล้ว มันก็เหมือนสุภาษิตที่เขาพูดไว้แหละ
ว่าอะไรวะ
เข็นครกขึ้นภูเขา
เออว่ะ
โอ้โหมึงนี่แม่งกล่าวได้ดีจริงๆว่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์มึงมา
นั่นไง พูดถึงก็โทรมาพอดีเลย
โอ้ตายยาก
แล้วรอบนี้โทรมาอีกรอบมึงเอาไงวะเนี่ย
ตัดสายทิ้งดีวะ
โอ้โหใจมึงได้ว่ะ
ใจแม่งแข็งว่ะ
ไม่ธรรมดา
แม่งถูกดังบักบัก
อ้าวจบเรื่องแล้วถ้างั้น เราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไป กินข้าวเว้ย